สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาไลฟ์สด ต่อจากคราวที่แล้วนะครับในหัวข้อเรื่องเครื่องช็อต ตอนนี้เป็นตอนที่สามนะครับ เกี่ยวกับการช็อต หลัง on นั่นเองนะครับ <coughs> ก่อนที่เราจะ ทำการ เช็คเครื่องนะครับในหัวข้อนี้นะครับก็เมื่อวาน ที่ผมสอนไปนะครับก็คือ เป็นการวัดค่าปกติโดยการใช้ power supply นะครับในการเปิดเครื่องนะครับ เพื่อตรวจสอบ เพื่อตรวจสอบการกินกระแส ในโหมด standby ว่าจะกินกระแสเท่าไหร่นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาต่อกันนะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างครับที่เป็นเหตุที่ทำให้ช็อตหลัง on ได้นั่นเองนะครับซึ่งเป็นหัวข้อ ที่ค่อนข้างจะต้องอาศัยความเข้าใจในการ ทำนะครับสวัสดีครับผม ดูนะครับเมื่อเราจับ supply นะครับเราเปิดเครื่องนะครับ ให้เราวัดการกินกระแสของแอมป์มาดูนะครับ อันนี้ก็คือตัวแอมป์ที่ขึ้นมานะครับของผมเป็นแบบเข็มนะครับ หนึ่งขีดก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดสอง อันนี้เป็นเครื่องที่ติดแล้วนะครับ ในการวัดวัดค่าว่าเครื่องที่ช็อตหลัง on นะครับ เมื่อเครื่องเข้าสู่โหมด standby โหมด standby แปลว่าอะไรครับก็คือโหมดที่ ไม่มีการทำงานของเครื่องเช่นมีการพักหน้าจอ ไฟหน้าจอดับลงไปนะครับแล้วก็เครื่องจะไม่มีการทำงาน ในโหมดปกติของเครื่องที่ standby แล้วนะครับจะต้องอยู่ในเกณฑ์ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง และไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์สี่ แล้วก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับอยู่ในเกณฑ์นี้นะครับก็ถือว่าเป็นเครื่องที่ไม่กินกระแสหลัง on นั่นเองนะครับ ส่วน <coughs> ในส่วนของเครื่องที่เมื่อเข้าโหมด standby แล้วปรากฏว่า แอมป์ตรงนี้นะครับไม่มีการตกลงมา ตามเกณฑ์ตามเกณฑ์ที่ผมว่าเมื่อสักครู่นี้ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ถึง ศูนย์จุดศูนย์สี่ ในที่นี้นะครับก็แปลว่าเครื่องตัวนี้ยังคงกินไฟหลัง on อยู่ ซึ่งการกินไฟหลัง on นะครับก็คือจะเป็น จะเป็นเหตุนะครับ ได้หลายกรณีนั่นเองนะครับในส่วนของเมื่อวานนะครับที่สอนไปก็คือ หนึ่งก็คือให้เราไปดูจุดเชื่อมต่อภายนอกนะครับที่ต่อจาก ซี พี ยู นะครับ สามารถที่จะเกิดการกินกระแสไฟได้นะครับอะไรบ้างครับที่เป็นหลักเกณฑ์การทำงานของ ซี พี ยู ที่แสดงผลไปยังจุดภายนอกก็จะมีดังนี้นะครับมีหน้าจอนะครับสวิตช์ต่างๆทัชสกรีนกล้องนะครับ Data สแกนต่างๆหรือช่องใส่ Memory Card อะไรต่างๆพวกนี้นะครับก็คือวิธีการทำให้เราถอดอุปกรณ์ทั้งหมดออกนะครับก็คือเปลือยบอร์ดเปล่าๆแล้วคุณก็มาลองเปิดเครื่องตรวจสอบดูว่ากระแสแอมป์ยังตก ตกหรือว่าไม่ตกในขณะที่เข้าโหมด Standby ถ้าสมมุติว่ายังไม่ตกนะครับสาเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อวานที่บอกไปนะครับก็คือจะเป็นเหตุนะครับ ซี พี ยู และ ไอ ซี Flash นะครับเกิดการกินไฟนั่นเองนะครับโดยส่วนใหญ่อาการนี้ก็จะเช็คยากนิดนึงเพราะฉะนั้นในส่วนที่จะทำในอันดับแรกก็คือเราจะต้องถอดอุปกรณ์ทั้งหมดออกก่อนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับหน้าที่การทำงานของ ซี พี ยู นั่นเองนะครับ ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับก็คือใครที่จะสนใจสมัครเรียนออนไลน์นะครับผมจะสอนเกี่ยวกับงานฮาร์ดแวร์ทั้งหมดถึงหลักเกณฑ์การทำงานหลักเกณฑ์การแก้ไขอาการที่ถูกต้องการเช็คอาการเสียที่ถูกต้องตรงจุดนะครับว่าจุดไหนที่เกิดปัญหาขึ้นจริงๆแล้วเราถึงจะลงมือทำอันนี้ก็คือว่าเป็นช่างตัวจริงนะครับ ช่างเป็นได้หลายแบบคุณเป็นช่างเปลี่ยนก็ได้นะครับเปลี่ยนอันนี้ใครๆก็เปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนก้นชาร์จเปลี่ยนจอเปลี่ยนอ่า อันนี้เราทำบ่อยๆเราก็จะเป็นไปเอง แต่ในส่วนของการซ่อมนะครับซึ่งส่วนน้อยนะครับที่เราจะรู้ ได้จริงๆว่าอะไรที่เกิดการเสียขึ้นมานะครับ และอุปกรณ์ที่ช็อตหลัง on นะครับนอกเหนือจาก ซี พี ยู และแฟลชเนี่ยมันยังมีอุปกรณ์ตัวไหนที่สามารถที่จะเสียได้อีกนะครับดูนะครับ ตัวที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับลายบวกทั้งหมดนะครับลายบวกของขั้วแบตเตอรี่นะครับ ในส่วนเมื่อสักครู่นี้ก็คือจะเป็นในส่วนของ ซี พี ยู และ ไอ ซี Flash นะครับ ที่แจ้งไปก็คืออุปกรณ์ภายนอกถ้าไม่หายก็อาจจะเกิดจาก ซี พี ยู และแฟลชกินไฟนั่นเองนะครับ <coughs> คุณตรวจสอบดูว่าถ้ามันมีอาการร้อนของ ซี พี ยู อันนี้ก็น่าจะชัดเจนหลังจากที่ถอดอุปกรณ์ภายนอกออกทั้งหมดแล้วนะครับ แต่ทีนี้มีอีกส่วนหนึ่งที่ทุกท่านไม่คาดคิดมาก่อนนะครับว่าสามารถที่จะเกิดการช็อตได้นั่นเองอคุณจะเห็นว่า ผมจะเขียน พี เอ นะครับใน พี เอ ของมือถือนะครับ พี เอ พี เอ คืออะไรครับก็คือเป็นตัวที่ขยายกำลังไฟขยายกำลังสัญญาณส่งออกนะครับของสัญญาณมือถือนะครับก็จะแบ่งออกเป็นย่านความถี่ต่างๆเช่นตัวใหญ่สุดก็จะเป็นเก้าร้อยนะครับเก้าร้อยเมกะเฮิรตซ์นะครับ ต่อไปตัวนี้นะครับก็จะเป็นย่าน หนึ่งพันแปดร้อย อ่าส่วนตัวนี้ก็จะเป็นย่านอ่า อ่า สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ อ่าซิมต่างๆตรงนี้ก็ไปตรวจสอบดูนะครับว่าเก้าร้อยเป็นซิมอะไรนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ซิมอะไรอ่า สองพันหนึ่งร้อย เป็นซิมของของค่ายไหนนะครับ อันนี้ก็ <coughs> ก็ไม่ระบุนะครับก็ให้เราลองดูนะครับถ้าใครที่ มาเรียนนะครับผมจะสอนละเอียดทุกทุกขั้นตอนคุณสามารถที่จะรู้ได้ว่าอะไรเสียนั่นเองอทีนี้ทำไมเราถึงต้องทราบด้วยว่า โดยหลักเกณฑ์แล้วเนี่ย ทำไม พี เอ เนี่ยมันถึงมีการกินไฟได้นะครับ ก็ให้เราทดสอบโดยการหนึ่งก็คือ สมมุติว่าเครื่องตัวนี้มีการใส่ซิมการ์ดนะครับ ในย่านเก้าร้อยเข้าไป แล้วปรากฏว่าแบตเตอรี่หมดเร็วเพราะฉะนั้น เก้าร้อยเนี่ยก็คือเป็น พี เอ ตัวใหญ่สุดนะครับในบอร์ดมือถือของทุกรุ่นและทุกตัวนะครับโดยหลักเกณฑ์นะครับเราจะต้องอรู้ตรงนี้ด้วยว่า ในส่วนของในส่วนของ พี เอ อ่าเดี๋ยวดูนะครับ ผมจะเอาตัวอย่างมาให้ดู พี เอ อยู่ตรงไหน วิธีการดูหรือวิธีการที่เราจะรู้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคนที่มาเรียนนะครับ ไม่ว่าคุณจะหยิบบอร์ดตัวไหนขึ้นมาเนี่ย คุณสามารถที่จะรู้ได้ว่าอุปกรณ์แต่ละชิ้นที่อยู่ในบอร์ดของเราเนี่ยมันคือตัวอะไรบ้างนั่นเองนะครับ มาดูนะครับว่าชิป พี เอ อยู่ตำแหน่งไหนก็ ข้อสังเกตง่ายๆนะครับ ก็จะอยู่ที่บริเวณใกล้ๆกับตำแหน่งเสาอากาศที่เป็นจุดต่อเสาอากาศนะครับ มาดูนะครับ จุดต่อเสาอากาศอยู่ตรงไหนครับ อันนี้คือเสานะครับ ถ้าเป็นบอร์ดที่เป็นสายแพรหรือเป็นสายอากาศที่มาที่ชุดล่าง คุณก็จะเห็นว่ามีสายอากาศกดจากชุดล่างไปหาชุดบน โดยการผ่านอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับก็คือ เอ เอ็น ที นั่นเองนะครับ เอ เอ็น ที ที่จะนำเข้าไปสู่ในวงจรภายในคุณสังเกตดูนะครับว่า ในส่วนของ พี เอ เนี่ย จะมีอยู่ด้วยกันประมาณ สาม ตัวด้วยกันนะครับอันนี้คือใหญ่สุดนะครับ อันนี้คือขนาดกลาง อันนี้คือขนาดเล็กสุดนะครับ ก็ตามย่านความถี่ที่ผมเขียนไปเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ <coughs> สมมุติว่า <coughs> คุณทำการใส่ซิม ย่าน เก้าร้อย เข้าไปที่ พี เอ ตัวใหญ่จะมีการทำงานเกิดขึ้นตัวเดียว ซึ่ง สอง ตัวนี้จะไม่มีการทำงาน เพราะฉะนั้นถ้ามีการกินไฟในขณะที่ใช้สายหรือโทรออกหรือเปิดเครือข่ายมือถือก็ตามทำให้แบตเตอรี่หมดเร็ว เพราะฉะนั้น พี เอ ตัวนี้นะครับก็จะมีส่วนสำคัญนะครับ ที่ทำให้ กินไฟหลัง on ซึ่งเป็นอาการที่ไม่คาดคิดนะครับ สามารถที่จะเกิดขึ้นได้นั่นเองนะครับ ดูนะครับ แล้วเราจะทดสอบยังไงครับ ในการทดลอง ในการทดลองก็คือคุณนำเครื่องนะครับนำเครื่องที่ไม่ต้องถอดจอออกนะครับ คุณก็ใส่ซิมการ์ดเข้าไป เพียงแต่ว่าแค่ถอดแบตเตอรี่ออกอย่างเดียว สายอากาศคุณก็ยังคงไว้เหมือนเดิม เมื่อคุณใส่ซิมเข้าไปนะครับ ให้คุณกดที่หน้าจอเลยนะครับ แล้วมีการโทรออกเกิดขึ้นนะครับ ให้คุณสังเกตดูว่าในขณะที่มีการโทรออกเนี่ย <coughs> คุณลองไปวัดค่าเครื่องปกติดูนะครับว่า เมื่อใส่ซิมการ์ดแล้วมีการกดโทร คุณอาจจะโทรเข้าศูนย์บริการหรือโทรไปไหนก็ตามนะครับ ลองลองโทรดู ถ้าเกิดว่ามีการโทรเกิดขึ้นแล้ว ปรากฏว่าแอมป์ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ อาจจะถึงเกือบ หนึ่งจุดศูนย์ อันนี้ก็ถือว่ามากพอสมควร ก็เป็นเหตุทำให้ พี เอ ในย่านนี้เกิดการ เกิดการช็อตได้ในขณะที่มีการใช้งาน ซึ่งเป็นเหตุทำให้เครื่องกินไฟ ซึ่งแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่ช่างก็ไม่รู้นะครับ ก็ไม่ไม่คาดคิดว่าอาการนี้มันจะเกิดขึ้นได้ แต่ว่าอาการนี้ก็มีจริงนะครับ เพราะฉะนั้น คุณก็ลองเปลี่ยนซิมดู ถ้าเกิดว่าคุณใส่ซิมย่าน หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ มีการโทรออกไปแล้วปรากฏว่ากินแอมน้อย น้อยกว่าที่คุณใส่ใส่ย่าน เก้าร้อย ก็อันนี้ก็แสดงผลได้อย่างชัดเจนเลยว่า พี เอ ตัวนี้เกิดการกินไฟ ซึ่ง ซึ่ง พี เอ ตัวนี้ <coughs> นะครับ คุณสังเกตดูอีกทีหนึ่งนะเมื่อกี้ผมไม่ได้ชี้ให้ดู ในตำแหน่งของ พี เอ ในทุกทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะครับเดี๋ยวคุณสังเกตดูดีนะครับ ว่าจะมีตัว C ขนาดใหญ่อยู่ ซึ่งในคลิป ก่อนหน้านี้นะครับ เรื่องหลักเกณฑ์การใช้มิเตอร์ผมได้นำเสนอไปแล้วนะครับ คุณก็ลองไปติดตามคลิปดูนะครับ ถ้าติดตามในนี้ไม่ได้ลบไปแล้วภายใน สามสิบ วันคุณก็ไปดูใน YouTube ได้นะครับ ก็ผมก็ได้ลงไว้ด้วยนะครับ ตัว C ตัวใหญ่ก็เป็น เป็นในส่วนของลายไฟที่เข้าสู่ พี เอ จากกระแสไฟ V main นะครับ C ตัวกลางก็จะ ขนาดกลางก็จะมี C มี C ตัวใหญ่อยู่นะครับ เห็นไหมครับ ตัว C ตัวนี้ตัวใหญ่เนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นจุดผ่านของไฟบวกนะครับ ที่เข้าเข้าสู่ชิป พี เอ ตัวเล็กก็จะมี C ตัวใหญ่เช่นกันนะครับ มาดูบอร์ดอื่น บอร์ดอื่นนะครับ พี เอ อยู่ตรงไหน ดูนะครับ พี เอ ก็จะอยู่ในส่วนของ ในส่วนของเสาอากาศเช่นกันนะครับ คุณจะสังเกตเห็นว่าในส่วนของชิป พี เอ นะครับ ก็จะมี C ขนาดใหญ่อยู่ เห็นไหมครับ มี C ขนาดใหญ่อยู่ ซึ่งเราก็สามารถที่จะวัดกระแสไฟ V main ได้นะครับ ตามอุปกรณ์ตัว C ต่างๆ เหล่านี้นะครับ ซึ่งเป็นข้อบ่งชี้ว่านี่คือตัว C ผ่านกระแสไฟ V main นั่นเองนะครับ เป็นเหตุทำให้เครื่องช็อตได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ใส่ซิมการ์ดเข้าไป การกินกระแสตรงนี้ก็ยังคงปกติเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังตกศูนย์ที่โหมด Standby เหมือนเดิม แต่ถ้ามีการใส่ซิมเมื่อไหร่แอมจะไม่ตกศูนย์ อันนี้เป็นข้อสังเกตว่า พี เอ อาจจะมีปัญหาได้นะครับ อันนี้ก็คือในส่วนหนึ่งของการช็อตหลัง on นะครับ ซึ่งสาเหตุเกิดจากอุปกรณ์ภายใน เกิดกระแส leak นะครับ ต่อไปนะครับอีกชิปอีกตัวหนึ่ง ชิปอีกตัวหนึ่งก็คือชิป Wi-Fi ชิป Wi-Fi ตัวนี้นะครับ คุณลองสังเกตดูว่าถ้าเราเปิด Wi-Fi และมีการทำงานในส่วนของ เครือข่าย Wi-Fi เช่นมีการ เปิด YouTube นะครับ เปิด เปิดดู อินเทอร์เน็ตต่างๆที่ผ่านอุปกรณ์ Wi-Fi นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่ามีการกินกระแสแอมป์ที่สูงนะครับ ในการทำตรงนี้นะครับผมแนะนำให้คุณใช้ supply ในการเปิดเครื่องแล้วก็ลอง อลองดูว่าเมื่อมีการใช้งานของเครือข่าย Wi-Fi เกิดขึ้น กระแสแอมป์จะกินมากหรือกินน้อย แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีการใช้งาน Wi-Fi ก็จะไม่กินแบตเตอรี่อันนี้ก็เปรียบเสมือนชิป ชิป Wi-Fi เกิดการช็อตนั่นเองนะครับ ซึ่งสามารถที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าในส่วนของชิป Wi-Fi ในทุกทุกรุ่นนะครับ ข้อสังเกตก็คือไม่ยากครับบริเวณตำแหน่งชิป Wi-Fi มาดูนะครับ อันนี้คือชิป Wi-Fi ของตัวนี้นะครับ ก็จะมีตัว C ขนาดใหญ่เช่นกัน เรามาสังเกตดูนะครับว่าแล้วคุณลองสังเกตบอร์ดของคุณดูว่าจริงตามที่ผมว่าหรือไม่นะครับ มีตัว C ขนาดใหญ่ C ขนาดใหญ่ต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นจุดผ่านของกระแสไฟ V main เช่นกันนะครับ ซึ่งเมื่อมีการใช้งานเนี่ย ถ้า Wi-Fi เกิดการช็อตหรือมีปัญหานะครับ จะถูกดึงไฟมาจากแบตเตอรี่นะครับทำให้แบตเตอรี่หมดเร็วนั่นเองนะครับซึ่งเป็นเหตุทำให้เครื่องกินไฟหลัง on ได้ อันนี้นะครับขอฝากเอาไว้นะครับก็คือในหัวข้อนี้ต้องใช้อาศัยความเข้าใจในการตรวจสอบนะครับก็โดยการวัดการกินกระแสในขณะที่ใช้เครือข่ายนั้นๆเพื่อตรวจสอบดูว่ามีอุปกรณ์ชิ้นไหนที่มันเกิดปัญหาขึ้นนอกเหนือจากอุปกรณ์ภายนอกต่างๆที่เป็นจุดเชื่อมต่อของ ซี พี ยู แล้วหรือ ซี พี ยู เกิดการกินไฟหรือ ไอ ซี Flash ก็ตามนะครับ ซึ่งถ้าเป็นสองตัวนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะซ่อมยากนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนชิปตัวใดตัวหนึ่งก็ไม่ได้นะครับในส่วนของ ซี พี ยู และ ไอ ซี Flash ถ้าเกิดการเสียขึ้นมาคุณจะต้องเปลี่ยนทั้งสองตัวเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีที่ถูกต้องของงานฮาร์ดแวร์นั่นเองนะครับ อขอประชาสัมพันธ์นะครับ การเรียนออนไลน์นะครับก็คือจะเริ่มในวันศุกร์นี้เป็นรอบทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มนะครับ และ วันจันทร์นะครับวันที่ยี่สิบสี่นะครับก็จะเป็นการสอนในรอบยี่สิบเอ็ด ตั้งแต่สามทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่งนะครับใครสนใจรอบไหนก็ ทักเข้ามาได้นะครับสอนรอบละเจ็ดคนเท่านั้นนะครับ ท่านที่ อยากจะต่อยอดธุรกิจของท่านปกติคือซ่อมเครื่องแล้วเปลี่ยนอย่างเดียวเลยครับไม่รู้ว่าอะไรเสียเช็คไม่ได้ใช้มิเตอร์ไม่เป็นผมแก้ไขปัญหาให้คุณได้ในทุกๆจุดนะครับคุณสามารถที่จะรู้วงจรนะครับอย่างละเอียดนะครับ ในส่วนของการเรียนนะครับในสิ่งที่ต้องเตรียมเอาไว้ก็คือมี power supply นะครับ มีมิเตอร์แล้วก็คุณก็เตรียมบอร์ดมือถือรุ่นไหนก็ได้นะครับในส่วนที่เตรียมเอาไว้นะครับก็สมควรที่จะถอดซิงค์ออกด้วยนะครับเพื่อที่ว่าผมจะสอนถึงการวัดกระแสไฟวัดจุดเสียว่าจุดไหนที่มันมีความเป็นมาอย่างไงนะครับคุณจะรู้ลายวงจรได้ยังไงในส่วนของ การซ่อมในปัจจุบันนี้นะครับก็จะ ใช้วงจรเป็นหลักวงจรวงจร วงจรของลายวงจรตรวจสอบดูว่าลายตรงนี้วิ่งไปไหนไปไหนแต่ในการเรียนของผมไม่จำเป็นต้องใช้นะครับก็คือให้คุณใช้หลักเกณฑ์พื้นฐานในส่วนของอที่หลายท่านนะครับ ขาดไปนะครับคุณซ่อมเครื่องเป็นโดยที่ไม่มีพื้นฐานการการเรียนรู้มาก่อนเลยจะทำให้คุณหนึ่งตัวคุณก็ต้องไปแสวงหาอาการว่ามันเกิดอะไรขึ้น มาอีกรุ่นหนึ่งคุณไปแสวงหาวงจรไม่ได้คุณก็ซ่อมไม่ได้อันนั้นก็คือต้องคืนเครื่องลูกค้าไป โดยที่ไม่ได้รับ ค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญกับช่างในทุกๆคนนะครับ สนใจก็แวะเวียนเข้ามาได้นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่มารับชมในวันนี้นะครับ คลิปต่อไปนะครับผมก็จะมานำเสนออาการอยู่เรื่อยๆนะครับใครที่สนใจก็ติดตามไว้ได้นะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมในวันนี้นะครับสวัสดีครับ